สามวันนะคะไม่ได้มาดูเอ่อผักเนาะที่เราปลูกไว้นะคะ ไม่ได้มารดน้ำมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สามวันที่เราไม่อยู่นะคะ ดูสิคะ พริกของเรานะคะ ผักของเราก็ยังเขียวงามอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าการที่เราหมักดินนะคะ จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินนะคะ ดินเขาก็จะไม่เอ่อไม่แห้งไวนะคะ เขาจะอุ้มน้ำได้ดีเนาะ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งนะคะแม่ใหญ่ก็จะคุมฟางไว้นะคะ คุมฟางไว้แบบนี้เลยค่ะ แปลงนี้พ่อใหญ่ยังไม่ได้รดนะคะ มาแหวกดูเนาะ นี่ค่ะ ยังดินยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ แสดงว่าการที่เราหมักดินแล้วก็ช่วยคุมฟางให้พืชนะคะทำให้พืชเนี่ยค่ะเขาชุ่มชื้นได้นานขึ้นนะคะสามวันที่แม่ใหญ่ไม่อยู่เนาะไปราชบุรีมานะคะ ก็เอ่อพืชผักยังเขียวงามอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วพริกก็เริ่มแดงอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ยังเขียวงามอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เริ่มแดงอีกแล้วค่ะ ผ่านไปแค่สามวันนะคะ ต้นนั้นเป็นพริกด่างนะคะ ก็มีลูกแดงสุกข้างล่างนะคะ มองจากไกลๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูมะเขือด้วยกันค่ะเนาะดูว่าสามวันเนี่ยที่เราไม่อยู่เนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะมะเขือ แต่แปลงนี้พ่อใหญ่ลดแล้วนะคะ แต่แม่ใหญ่ก็คุมฟางไว้ข้างล่างนะคะ ถามพ่อใหญ่เนาะว่าเอ่อผักเหี่ยวไหมนะคะ ก็คือไม่เหี่ยวเลยนะคะ คือยังสดใสแล้วก็คือยังยังปกติทุกอย่างนะคะ การคุมฟางนะคะช่วยช่วยได้มากจริงๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ให้ชมบรรยากาศคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ต้องเร่งมือแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไม่อยู่สามวันนะคะ งานไร่งานสวนก็ไม่เรียกว่าไม่ต่อเนื่องไปสามวันเนาะโอ้โหพริกต้นนี้สูงเกือบ เกือบเท่าแม่ใหญ่แล้วค่ะพริกต้นนี้ สูงเกือบเท่าแม่ใหญ่แล้วเนาะ โอเค ขออนุญาตเก็บมะเขือก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ